วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ดูสิ
ไม่น่าจะกินได้
นี่คืออะไรแกะกระเบื้องอย่างเงี้ยเหรอโมเสส
แล้วเสียงอยู่
อยู่
ใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
เล่าสิ ไปเต้นแอโรบิกนี่เพิ่งกลับจากหน้า ทำไมที่ไหนสักแห่ง เบื่อเพื่อนมาก เพื่อนค่ะเพื่อน นี่เพื่อนทำอะไรอยู่คะ
หน้าสดค่ะ แต่พอดีแบบว่าแก้มเนี่ยอยากได้ความเลือด
ยังไงคะคุณลิชาว่าไงคะ
สวยค่ะสวยเป็นไงคะ ธรรมชาติ
เมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
อุ๊ยเราควรจะ
เอาป้า ยังไม่ถ่าย มาปิกนิกมาปิกนิก ลมแรงกำลังดี พี่วาว จริงจังไปวะ พี่วาว
เราไม่ได้ทำเล่นๆ เราทำอะไรเราต้องจริงจัง
จริงจังไป
ค่ะก็ขอฝากกามเทพออนไลน์ด้วยนะคะ ใกล้จะจบแล้ว
จบพรุ่งนี้แล้ว
สนุกมากๆ
นี่
ให้มาดูกันของพี่ตาล
เรื่องต่อไปไม่สนุกเลยหรือเปล่า
ไม่ก็ดูออนไลน์ไปก่อน ถึงจะไม่ค่อยสนุกก็ดูดูไปไม่แล้วพอ
เซ็กซี่หน่อยค่ะคุณออม ขอได้เซ็กซี่หน่อยค่ะ น้องเดียน่าค่ะ ขอได้เซ็กซี่หน่อยค่ะน้องเดียน่า ง่วงง่วงคือคนที่เป็นคนดีนะคะ เรียกเรามากิน แต่เนี่ย เมื่อวานน่ะเราเลี้ยงไก่ไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงสปาเกตตี้
ทำไมไม่ชวนเรา
ชวนนี่ไง
สวัสดีครับ
นี่ไง
อันนี้เราอยู่กับคุณอัดนะคะ
ครับ
คืนนี้
คืนนี้อย่าลืมดูนะครับ ตอนจบแล้วครับ
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้ตอนจบของกามเทพออนไลน์
ยังไม่รู้เลย
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
นี่มีคนบอกยังไม่รู้
จบแล้วเหรอ
บอมฝากแล้ว
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย อันนี้
ทำท่าสิทำท่าสิ
เอา ค้างเลย เครื่องค้างเลยอ่ะ
การมาเทพออนไลน์คืนนี้ตอนจบนะคะ
ตอนจบแล้วต้องดูด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ คุณคะ ฮะ
ของแฟนคลับครับผม
อันนี้ของมาสุ
ใช่ ทั้งมาสุและอาโป
และอาโป
ซึ่งเยอะมาก
อันนี้คือคุณคือคู่จิ้นกันใช่ไหมนี่ของคุณเยอะมาก
ต้องขอบคุณนะครับ
ขอไปขายต่อได้ไหมหรือว่ายังไง
นี่แม่ขโมยแล้วนะ
เขาคงไม่คิดว่าผมจะออก
ป้า
ป้าอุ้ยหน้าป้าน่ากลัวมากหน้าป้าแบบ
ป้า
ป้าของเรา
ซูมค่ะซูม
โอ้ยกำลังกินอยู่ อุ้ยทำไมหน้าจอเป็นอะไรนั่นน่ะพี่วา อย่าถามถึงหน้าจอฉัน
ใช่อะไรทำอะไร
เจ๊ไอเติมพลังนะคะ โอ้โหคนอะไรกินยังสวย สดชื่นเลยค่ะนะคะโอ้โห แต่เล่นใหญ่ไปนิดนึงค่ะ เล่นใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่ เจ๊แยมบางโพนั่นโกจริงๆแต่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 ดูสิคะเว้นมาหัวทอง หัวทอง เอาโหเจ๊แยมบางโพแกไม่ธรรมดาจริงๆ
ตอนนี้เราถึงป้ายสถานีหมอชิต
ชาบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บางนา
บางนาเหมือนใครอ่ะ อ๋อยายสายไหม
นี่อ่านเหรอ
อืม
อ่านทำไม
ไม่จะได้รู้ว่าบ้านอยู่ไหน เร็วค่ะ flight สุดท้ายนะคะ final call นะคะ
ระวังระวังระวัง
flight อะไรนะ
ไม่ใช่ flight อะไรอ่ะ
ก่อนนะ
ผมจะชั่วแต่ผมก็มั่วนะครับสโลแกน
โอ๊ย ไม่ได้
<laughs>